ไปครับ ตัวละครตัวที่2จะเป็นคูริลินนั่นเองนะครับสำหรับโหมด one on one ต้องจำไว้ว่า เลือดนี้ต้องใช้ยันตัวสุดท้าย เพราะงั้น บางตัวก็อย่าติดเล่นเกินไป แต่ตัวพวกนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับ เพราะว่า ไอตัวพวกนี้มันสวนเราไม่เก่ง ลุกขึ้นมาดิพี่ พี่กิรัน เฮ้ย สวยสวย อย่า มาครับ อ๋อ แสดงว่ามันก็จะเรียงไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม ก็น่าจะตามของโกคูเลยนะครับ ก็คือเรียงไปเลยกิรันนามุ แล้วก็ แจ็คกี้ชุน แล้วก็ตามนั้นเลย ฮึบ เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพี่ โอเคครับ มันเรียง โอเค เข้าใจละ เฮ้ย เดี๋ยวแจ็คกี้ชุน พวกเราเต่าใจเย็น อ๋อ โอเค กำลังสงสัยว่ากูลินมันไม่มีท่าพิเศษใช่ไหม เพราะว่าถ้าใน story ก็ยังใช้หมัดตะวันได้ แต่ว่า อันนี้ไม่มีท่าอะไรให้กดเลย เฮ้ย อย่า เดี๋ยวเผื่องงนะครับว่าเมื่อกี้ผมกดชาร์จพลังเครื่องเต่าไว้ทำไม คำตอบเลยคือตอนแรกจะใช้นะ แต่ว่า เห็นเลือดมันจะหมดแล้ว ก็เลยเก็บไว้ใช้ตัวหน้าดีกว่า เช่นตัวนี้แหละเถาไป อ้าว สวย เอื้อ โดน เอ้ยเอาสวยแล้วเสียไปเกตหนึ่ง ไม่เป็นไร โดนตุ้ยท้องไป เจอปู่ของ โกคู เอ้ยอย่าเพิ่งชาร์จครับพี่ เอ้ยครับปู่ นี่ไง ว่าผมจะใช้เอง อาจูอาจ้า อ้าวไม่เต็มโอเคไม่เป็นไร เฮ้ย อาจูอะไรนักหนา ติดกำแพงไปซะ เจ้าสื่อมาแล้ว คู่ตามในเมะ เฮ้ย อุ้ยเอา เฮ้ยเดี๋ยว อ้าวเรียบร้อยเลย I get it ทำไมเจอตัวเองเร็วจัง อุ้ยเอา โดนตัวเองล่อซะแล้ว ตัวเองล่อตัวเอง พลังขึ้นเต่า เออ นี่ไง ล่อกันเอง มาแล้ว เทชิงฮัง เฮ้ย เฮ้ย อย่าใจเย็นใจเย็น ลุกขึ้นมา โหเหมือนบอทเลยนะ บอทแบบว่ายืดให้มันโดนพลังอ่ะ เอ้าขอโทษครับพี่ผมจะไม่ว่าพี่ว่าเป็นบอทแล้ว โดด นี่ไงเตะแม่งเลย เหม่งเวียดเหม่ง มาแล้วคิงพิโกโล ไอตัวนี้ท่าเยอะ นี่ไง ท่าเยอะเหรอ ท่าเยอะเหรอ โดนไปดิ อะไร บับมาข้างหลังทำอะไรจะล่อตูดเหรอ มาดิ I get it เจอโกคูแล้ว เฮ้ย พลังขึ้นเต่าอัดหน้า เฮ้ย อะไรเนี่ย เอาโดน หมายถึงเราโดนนะครับไม่ใช่มันโดน เฮ้ยเก่งจัง เฮ้ย เก่งนักเหรอ เก่งนักเหรอ นี่ไง เก่งนักใช่ไหม น่าจะตัวท้ายแล้วนะครับ เฮ้ย มีหลอก มีหลอกให้รัก นี่ไงอันนี้ไม่หลอกแล้ว อันนี้โดนเต็มๆ เฮ้ย เอา เกียรหาย อ้าว เรียบร้อยครับ โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เราไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย